จะประชุมตลอด
ผมไม่ได้เข้าผมไม่ได้เข้าครับผมผมผมขออนุญาตลาเพราะว่าผมต้องมาทำเนี่ยข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะ
ลุ้นไหมคะ
ผมไม่รู้เลยนะ ก็เออมันอยู่ที่ผู้บัญชาท่านพิจารณาอยู่ที่นายกรัฐมนตรีท่านพิจารณานะครับ
อืม
ก็อยู่ที่อยู่ที่ผู้ใหญ่พิจารณา
อยู่ที่ผู้ใหญ่พิจารณา
มีความคาดหวังแล้วมั้งครับพี่ครับ
ไม่คาดหวังเอ่อก็คาดหวังว่าทำหน้าที่ดีที่สุดนะครับเรามีเวลาเหลือเยอะนะครับเอ่อเราก็ยังมีเวลาทำงานได้เยอะนะครับนะผมก็บอกว่าเอ่อการเป็นไม่เป็นเนี่ยนะครับนะเอ่อมันไม่ใช่ตัวมันมันไม่ใช่ตัวชี้วัดนะแต่ตัวชี้วัดว่าขณะนี้อยู่เนี่ยเอ่อทำหน้าที่ดีดีหรือยังนะครับนะผมก็พยายามเนี่ยพยายามเรียกศรัทธามาคืนตำรวจสองแสนกว่าคนนะนะแต่แน่นอนนะครับเอ่อผมเป็นคนดุนะครับผมเป็นคนทำงานเชิงรุกนะครับนะอ่าลูกน้องอาจจะเหนื่อยบ้างอะไรบ้างก็มันเรื่องเรื่องปกตินะครับนะแต่ว่าวันนี้เอ่อเราก็พยายามที่จะทำให้ประชาชนเขามีความเชื่อมั่นมีความศรัทธานะครับ
ผบตรคนต่อไปในอุดมคติของท่านท่านอยากได้เป็นคนยังไงครับท่านครับ
ก็ผบตรก็ต้องแบบนี้ก็ก็หมายว่าก็ต้องต้องก็ต้องสร้างศรัทธาให้ประชาชนนะครับนะเอ่อก็ต้องกระจายอำนาจอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ดูแลขวัญและกำลังใจของตำรวจนะครับนะ
อืมโอเค
แค่นั้นเองนะครับเราทำง่ายๆนะครับแต่ว่าเรามีตัวชี้วัดนะครับว่าเราเป็น แล้ว สถานการณ์บ้านเมืองมันดีขึ้นไหมประชาชนเขาสงบสุขไหมประชาชนเข้าถึงความเป็นธรรมได้ไหมอะไรต่างๆนะหรือว่า สำนวนโรงพักที่โรงพักมันหายไหมอะไรเงี้ยนะครับนะ
ท่านครับขออนุญาตสอบถามประเด็นเรื่องงบประมาณในการสืบสวนคดีต่างๆแสดงว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยน่าจะมีปัญหาในงบประมาณในการทำคดีต่างๆใช่ไหมฮะท่านฮะ
คือไม่ไม่ไม่ได้มีปัญหานะครับแต่ว่าเเงินมันน้อยนะต้องเรียนเงินเงินมันเงินมันน้อยเงินมันไม่พอนะครับอ่าผมเรียนท่านตรงๆว่า อ่าผมยกอย่างเช่นอ่าคดีคดีหนึ่งเนี่ยเอาเราเราไปกินไปนอนกันเนี่ยอ่าผมเรียนถามท่านว่าเอาผมยกอย่างที่สื่อไปกับผมอ่ะ
อืม
เอาอย่างคดีกำนันนกเนี่ยนะเอาเราไปอยู่กันมาสองอาทิตย์นะลูกน้องผมก็เปิดวอลลุ่มที่นครปฐม
อืม
นะครับเราไปอยู่มาสองอาทิตย์นะค่าอาหารเช้ากลางวันเย็นนะมีของว่างนะครับนะใคร อ่าทีนี้ถามว่า มันเบิกได้อะนะแต่ว่ามันจะเบิกได้เมื่อไหร่ล่ะ นะครับ นะมันจะเบิกได้อีกอีกห้าเดือนไหมล่ะ นะครับ นะแล้วมันจะเบิกได้ครบไหม นะครับมันมันมันเงินมันน้อยอะนะครับนะแต่แต่ถามว่าเราต้องการอะไรเราต้องการ performance ใช่ไหมครับเราต้องการความสำเร็จของงานนะก็ต้องใส่ไปเต็มที่
อืม
นะครับลูกน้องมาถึงขับเคลื่อนเร็ว นะครับคือพูดง่ายๆว่า ถ้าเราถ้าเราอยากจะได้งานสำเร็จเราก็ต้องเสียสละ นะแต่ถ้าจะทำงานแบบแบบเช้าชามเย็นชามก็มันก็ไม่เป็นไรนะครับแต่แต่ผมอาจจะคิดอของผมเองว่าผมอยากให้งานทุกงานมันสำเร็จ นะครับแล้วก็ คดีคดีหนึ่งผมทำสำเร็จเรียบร้อยปิดคดีได้ก็แถลงปิดคดี นะทีนี้ถามว่าทำไมทำไมสื่อเนี่ยชอบมาสัมภาษณ์ผมก็เพราะว่าการ การรายงานให้สื่อทราบนี่ก็เหมือนกับการทำงานนอกจากการรายงานผู้บัญชาก็คือเป็นการรายงานประชาชนไปด้วย นะก็ผมก็รายงานประชาชนให้ผ่านหนังสือว่าเราทำอะไรบ้าง นะวันนี้มันโลกสมัยใหม่เราต้องเปิดให้หมด นะครับแล้วเราต้องไม่เอาเปรียบประชาชนเขา นะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้นอกจากเรารายงานผู้บัญชาแล้วก็รายงานประชาชนไปด้วยนะก็รายงานประชาชนก็ผ่านทางสื่อนี่แหละสื่อก็มีโซเชียลมีเดียก็กระจายไป นะครับนะก็มี
โอเค